สวัสดีครับ วันนี้ครับมาเจอกันอีกแล้วครับผมนะกับ โอเคคาร์เซ็นเตอร์รถสวยรถซิ่งครับผมนะรถดีต้องที่นี่ครับผมนะ วันนี้ครับอย่างที่เห็นครับเรามีเจ้า D-Max Cab โฟร์ ตัวนี้จะเป็นตัวปี สิบแปดอ่า หนึ่งจุดเก้า Z ตัวท็อปสุดของรุ่นไปดูครับแต่งอะไรบ้าง นี่ครับอย่างแรกที่เห็นครับผมนะจะเป็นเจ้าไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับ daylight แล้วก็มีคิ้วโครเมียมหรือวัยรุ่นเรียกว่าคิ้วขาวนั่นเอง สวยมากตัวนี้ครับอย่างที่สองก็กระจังหน้าโครเมียมสวย นี่ครับโลโก้อีซูซุมีเขาเรียกนะกรอบไทเทมาด้วยกรอบป้ายเราก็ยังเป็นไทเทนี่ครับรถแต่งครับอย่างแรกต้องดูที่ล้อครับนี่ยางบางแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด สวยมากแล้วก็เราเพิ่มนิดนึงเป็นอะไรนะครอบดุมเป็นแบบว่าไทเทมาเลยสวยงามยางบางนี่ครับอยากให้ดูอย่างคือคันนี้สีเดิมแววตาแตกมากนี่ครับเป็นสีขาวที่สวยมากๆเลยนี่ครับไปดูข้างในดีกว่า ข้างในคันนี้คือให้ความเรียบหรูดูดีครับนี่เดิมๆนะของเราข้างในเป็นภายในเดิมก็คือเป็นหุ้มหนังตรงนี้เป็นสี piano black แล้วก็พวงมาลัย พิเศษสำหรับตัวท็อปตัว Z สี่ประตูนี่คือมี multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาหกเกียร์เพราะเป็น หนึ่งจุดเก้า แล้วพิเศษขึ้นมามีวัด boost ด้วยวัด boost ขาไทเทเป็นวัด boost น้ำมันขาไทเทนะวัดแรงดันของเทอร์โบพวกนี้ครับผมนะ ภายในคันนี้คือสวยเดิม ข้างหลังครับนั่งสบายมากเป็นรถในฝันของวัยรุ่นทุกคนเลยนี่ได้รถสี่ประตู D-Max ซิ่งตัวท็อปแต่งครบด้วยนี่ข้างหลังใส่ค้ำมาของนี่คือของซิ่งขาดไม่ได้อะครับนี่ครับข้างหลังครับพิเศษมีค้ำหลบป้ายเป็นค้ำไทเทหลบป้ายด้วยนะนี่ครับรถแต่งวัยรุ่นซิ่งแล้วต้องมีท่อซิ่งด้วยไปดูกันครับ นี่ครับเป็นยังไงบ้างครับกับเจ้า D-Max Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า Z คันนี้ปี สองพันสิบแปด ราคาแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน มือหนึ่งก็คันนี้นะตัวท็อปสุดแบบนี้ก็ราคาอยู่เกือบเกือบ เก้าแสน ถือว่าถูกมากประวัติดีฟรีดาวไม่มีประวัติดาว หมื่นเก้าพัน คุ้มยิ่งกว่าคุ้มของแถมกับรถแล้วครับลูกค้าแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับรถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนอยากได้รถเดิมรถแต่งเก๋งซิ่งรถตู้เรามีครบรถ วี ไอ พี เรามีครบหมดเลยให้ท่านเลือกครับลองเข้ามาดูได้แล้วก็คันนี้ถ้าเฮ้ยมันแรงจริงเปล่ามาทดลองขับดูแรงจริงสวยจริงครับคันนี้นะฝากด้วยครับวันนี้ก็ไปซิ่งดีกว่า